ครับ คลิปนี้ให้ดูหลวง ปู่แก้วนะครับ หลวงปู่แก้วที่ ชลบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นพระดังพระที่ใฝ่ฝันของเซียน ทุกๆเซียนนะครับ ไม่ว่าเซียนเล็กเซียนใหญ่ เซียนห้างเซียนไม่ห้างก็ใฝ่ฝันนะครับ หลวงพ่อแก้วครับ ที่ว่าเป็นพระปิดตาอันดับหนึ่งนะครับ มหานิยม พุทธคุณนี่โอ้ย หลังเรื่องลือกันทั้งประเทศเลยนะครับ นี่ก็ ลองดูนะครับ แล้วพิจารณาดูว่า แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ เนื้อโซนกะลานะครับ จะเป็นเนื้อโซนสมเด็จนะครับเนี่ย แต่ที่ผมเอามาให้ดูนั้นก็คือคราบลักนะครับ ลักเก่าเนี่ยน่าจะเป็น100 ปีนะครับนะ ผม ดูผมไม่ต้องดูหาข้อมูลอะไรเยอะแยะหรอกครับ ดูแต่ความเก่า อันนี้มันเป็นไอ้นั่นของผมเนาะ มันเป็นที่ผมใช้หลักการเนี่ยมาตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเลยนะครับ ดูความเก่าดูลักเก่านะครับ แต่ว่าข้อมูลอื่นๆก็อาจจะมีอยู่ทั่วไปนะครับ ตามเว็บไซต์มั่ง ตาม Google มั่งนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็เข้าไปหาครับ แต่ว่าผม หลักการของผมก็คือเอาเก่าเป็นหลักแล้วครับ เนี่ยเอาเก่าดูลักเก่า เป็นหลักครับ ถ้าลักเก่าเนื้อพระก็ต้องเก่าใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าการหลุดล่อนก็ยังหลุดไม่หมดนะครับเนาะ อันนี้หลวงปู่แก้ววัดเครือวันชลบุรีนะครับเนาะก็ลงให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งครับที่ เซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนที่ไหนก็ ใฝ่ฝันกันนะครับ แต่ ที่เซียนเขาเล่นนั่นเขาเล่นโซนกะลานะครับ แต่ผมว่าจะโซนเนื้อโซนไหนก็แล้วแต่ครับเขาให้เป็นหลวงปู่แก้วเถอะครับ นั่นคือเป็นสมบัติอันล้ำค่านะครับเนาะ ครับเป็นสมบัติอันล้ำค่าเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมล่ะครับ อันนี้ก็ ใช่หรือไม่ใช่ก็ดูกันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมนี่ดูคราบลักษณ์ถ้าไม่ใช่หลวงปู่แก้ววัดเครือวันก็จะเป็น อยู่ในยุคเดียวกันแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะถ้าไม่ใช่หลวงปู่แก้วนะครับเนาะก็จะเป็นอาจจะเป็นสหธรรมิกของท่าน หรือว่าเป็นพระ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับเนาะ แต่ผมคิดว่าไอ้เนี่ยที่ลักเก่าๆเนี่ยครับ ที่ผมจับมาก็ เห็นคราบลักนี่แหละครับ ดูเก่าเป็นหลักนะครับ ถ้าดูพระ24กว่าก็ต้องดูความเก่าครับ ถ้าดู พระ66 67นี่ก็เอาแบบสวยวิ่งนะครับ เพราะว่ามันก็แยกแยะความเก่าความ ใหม่ได้นะครับ เล่นพระ เนื้อถึงยุคก็คือว่าแท้แล้วล่ะครับ ตำหนิอะไรก็ ผมเห็นเขาชี้ตำหนิเนี่ยผมก็ว่าโอ้บางทีมันก็คลาดเคลื่อนนะครับเนาะ ตำหนิในบล็อกมั่งอะไรมั่งนะครับเนาะบล็อกมันก็ไม่ใช่มีบล็อกเดียวนะครับคือพูดเป็นกลางนั้นนี่พูดแบบความจริงนะครับไม่ใช่ไปเข้าข้างใครนะครับ ผมก็เห็นหลาย ท่านหลายอาจารย์นะครับที่ออกมาพูดกัน บางค่ายก็บอกให้ดูตำหนิบางค่ายก็บอกไว้ต้องดู ครับก็เราก็เป็นส่วนกลางของในวงจรนี้นะครับเราก็พูดเป็นกลางแล้วก็ให้ทำจิตใจให้เป็นกลางนะครับเนาะ ก็แต่ว่าผมนี่ ผมจะดูเก่าเป็นหลักนะครับถ้าเล่นพระใหม่ก็ต้องดูใหม่เป็นหลักดูการปั๊มนะครับดูการ กระแทกนะครับแต่ดูเล่นพระเก่าก็ต้องดูคราบลักดูความเก่าของเนื้อนี่ครับ ครับผม วันนี้ก็ มีมาโชว์นะครับแต่ก็ให้เพื่อนดูนะครับก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นแท้หรือเป็นเก๊นะครับผมจะพูดเป็นกลางๆนะครับผม จะไม่ได้ฟันธงอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า คนเราดูไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราว่าแท้เพื่อนอาจจะว่าเก๊ก็ได้หรือว่าถ้าเราว่าเก๊เพื่อนก็อาจจะว่าแท้นะครับผมก็เลยเอาแบบกลางๆนะครับเนาะ คือว่าไม่ได้ผิดใจทั้งสองฝ่ายนะครับ <laughs> เล่น YouTube นี่ก็ต้องให้เราก็ระวังนะเหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวฝั่งซ้ายเดี๋ยวฝั่งขวาถ้าจะเป็นกลางๆก็จะสบายใจนะครับคือไม่ฝักใฝ่ฝ่ายไหนก็สบายใจก็ว่ากันไป เพื่อนนะ <laughs> แล้วพวกท่านว่ายังไงพวกท่าน อยู่เป็นกลางเหมือนผมไหมเนี่ยผม ก็ทำคลิปกลางๆนะนี่ผมไม่ได้ฟันธงอะไรหรอกครับก็ดูกันไปว่าผมมีอย่างนี้เนาะครับ <laughs> แล้วพวกท่านก็ <laughs> เรียนกันสไตล์ไหนก็ เอาตามสบายนะครับผมก็เรียนสไตล์นี้แหละ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามอย่างน้อยๆก็ได้ พูดได้คุย คอมเมนต์กันมั่งครับคอมเมนต์ดุเดือดก็มีคอมเมนต์แบบเห็นด้วยก็มีครับก็แล้วแต่นะครับประเทศประชาธิปไตยแล้วก็ไม่ปิดกั้นกันครับ ขอให้คอมเมนต์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วล่ะครับ คลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับอันนี้ก็ ไม่ฟันธงว่าเทวกี้นะครับแต่ก็ดูกันไปอย่างนี้แหละครับดูผมดูที่รักนะครับรักเก่านี่แหละ ไม่รู้จะเทจะกี้นะครับถ้าเก้ก็เก้มาแต่100 ปีแล้วนะครับเนาะครับเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้แค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินมีทองเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับจะเจ็บจะจนนะครับสวัสดีครับ